หนึ่งในทีมงานเไรดีครับอ่านะครับแล้วเรื่องสายรักสนุกไหมครับที่ชมมาครับก็สรุกค่ะแล้วรู้สึกไงครับชอบชอบเปรมากแรู้สึกว่ามันหนักคอไงไม่รู้อครับต้องครับเล่นดีมากเลยครับอบครับรู้สึกว่าหนักคอครับเรไม่ได้ดูเลยเีไปถนไก่จนุไก่จ่นนุ่่จนุดนนุ่น่่น ก็ตท่นึ่ก็บไปชี้เท้าหมดเลยเาะวเขามลงโค้ชเน้น่เหมือนมี้เรเนี่สวัสดีครับนั่งตรงนี้กรดูกัดใส่แล้วโอเคแล้เยียมไหครับโอเคนะครับก็เรื่นงยุดีทุกทก่อนเรื่องต่อหน้านี้ก็โอเคเหตุที่นี่ตั้งใจมากแล้วก็เป็นเหตุที่โชคดีมากที่ได้ปุ่นัุนมาสอนแล้วก็โอกาส ที่ดูเนี่ยหลายที่นะที่นี่ยอดเยี่ยวที่สุดยอดเที่ยวครับท่าของท้าบเห็นไหครับนะครับเราไปดึงไปครับตามไปครับพี่เขายังไม่ได้ดูเลยจะไปสัมภาษณ์เขาได้ไงเนี่ยเอาไงดีอรัถ่ายพี่ครับถ่ายพี่ทำไมถึงมาสายครับ ่ครับพี่วินนี่ครับทำไมถึงมาตายครับให้สัมภาษณ์ด้วยก็ยัโอยัโอเคครับอุ้ยมาถาตงนี้ดหมาาตรงนี้ทายทายายนี่โปรโดเซอร์โปรเซอร์รายดิผมไม่คุยด้วยโอ้โหเอร้งพี่เขาเมื่อยแขนแล้วพาไปเล่นเกมรี้ด้วยนะเขา่พอใเลยสอแล้วผมขอให้สอได้

มาดพี่เขามาดพี่ถึงมาสายครับมาถึงมาสายเหรอก็ไปทํางานมาก่อนครับแล้วมาดพี่ถึงทํางานครับเรื่องอะไรครับตอนนี้มีอะไรติดตามครับไม่ทํางานแล้วจะมีอะไรกินล่ะมีเรื่องอะไรตอนนี้ตอนนี้มีเรื่องอะไรครับอ๋อตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะมีเรื่องดินน้ำลมไฟอ๋อที่นกขับถ่ายครัช่องสามอ๋อครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีละครเวทีแต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเวลาจะได้ไหมหมยค่าตัวเท่าไหร่ครับไม่บอกครัาไม่บอกลับนะครับตอนนี้ตอนนี้ค่าตัวไม่สามารถบอกได้นะครับ นี่จะไปเป็นนักภาเหรอภาคมวยป่ะครับเป็นภาคมวยมากเลยมะสมิงสมิงขาวอันนี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ผมเป็นพื้สื่อขาวครับพื้สื่อขาวเหรอตอนแรกนะครับว่าจะเป็นนักภาคเอ้ยว่าจะเป็นนักแสดงครับแต่ลอไม่เหมือนพี่ก๊อลฟนะครับก็เลยไม่สามารถจะเท่าถึงได้ความสามารถมีครับทำไหมครับไม่เขาเอาความสามารถล้วนไม่สัมภาษณ์ล้วนๆกับพี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทำไมทำบ้านเมียมาเนาะอันนี้เป็นอันนี้เป็นพ่อในเรื่องนะครับที่พี่มาไม่ทันไม่เป็นไรครับ